สวัสดีค่ะทุกคน พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้มาดูส้มทำงานนะคะ ส้มทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไทยนะคะ ทำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ก็มาทำงานเนาะ การทำงานร้านอาหารไทยเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ ส้มก็แพ็คอาหารด้วยนะคะ รับโทรศัพท์ด้วยนะคะ take order เนาะ แล้วก็ ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ก็ถ้าตอนว่างเราก็จะเช็ดช้อนเช็ดจานด้วยนะคะ ทำความสะอาดด้วยเนาะ ตอนกลางคืนก่อนจะเลิกงานก็ต้องถูพื้นนะคะ ล้างห้องน้ำด้วยเนาะ ไม่ใช่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ ตัดภาพมาที่ในครัวนะคะ ส้มขออนุญาตพี่สาวเจ้าของร้านแล้วนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ขอทำคอนเทนต์ได้ไหม เขาอนุญาตให้ทำได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องทรายนะคะ น้องทรายกับส้มทำงานด้วยกัน ห้า ปีก่อน แต่ส้มมาอเมริกาใหม่ๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยเดินเข้าร้านอาหารไทยนะคะ ก็เลยไปขอเขาทำงานได้ทำงานในครัวนะคะ น้องทรายเป็นคนสอนส้มตัดผักอะไรทำให้สวยๆทำแกงอะไร ส้มสอนทำงานเป็นเพราะว่าคนนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำงานด้วยกันอีกดีใจมากเลยนะคะ น้องมาทำงานด้วย และนี่ก็เป็นพี่สาวสุดสวยเจ้าของร้านนะคะ พี่เขาเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยกันกับส้มนะคะ แล้วพี่เขาก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านนะคะ ตอนนี้ส้มก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะคะ พี่เขามีบุญคุณกับส้มมากๆเลยนะคะ ตอนที่ส้มทำงานอยู่ในครัว พี่เขาก็บอกว่าออกมาเสิร์ฟอาหารสี่ภาษาอังกฤษก็ได้จะได้เงินเยอะกว่าเนาะ แล้วเขาก็แนะนำนะคะ ตอนส้มมาใหม่ๆ ขาดเหลือเงินทองอะไร พี่เขาก็ให้หยิบยืมนะคะ ทั้งสวยทั้งใจดีเลยเนาะ วันนี้ก็งานยุ่งอีกตามเคยนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ มีโต๊ะแค่แปดโต๊ะ แต่คนก็เต็มทุกโต๊ะนะคะ มีคนไทยด้วยนะคะ มีพี่ๆน้องๆคนไทยมาอุดหนุนเยอะเลยนะคะ แต่ส้มไม่กล้าถ่ายวิดีโอลูกค้าให้ดู เพราะว่าเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัว และบางคนก็อาจจะอายนะคะ ตอนนี้ส้มกำลังรับโทรศัพท์นะคะ take order รายการอาหารจากลูกค้านะคะ แล้วก็จดไว้เนาะ ที่ต้องจดอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าพี่สาวเพิ่งเปิดร้านได้ สองสาม อาทิตย์นะคะ เขากำลังจะสั่งคอมพิวเตอร์แบบกดๆจิ้มๆมานะคะ แบบว่าไม่ต้องเสียเวลาจดนะคะ กำลังมานะคะ แต่ส้มตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ จดเสร็จแล้วก็เอาไปเสียบไว้ให้น้องทรายนะคะ น้องทรายก็จะอ่านออเดอร์นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษพวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนลงมือผัดนะคะ จากนั้นผัดเสร็จแล้วส้มก็มาแพ็ค และก็เก็บเงินลูกค้าเนาะ อาหารร้านนี้หน้าตาน่ากินมากนะคะ กลิ่นหอมยั่วยวนใจมากเลยค่ะ จะไม่ให้ส้มอ้วนได้ไง แค่ดมกลิ่นอาหารที่ส้มเสิร์ฟทุกวันส้มก็หิวแล้วนะคะ หลังพักเบรกพักเที่ยงนะคะ ส้มก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะทุกคน หิวมากนะคะ ไอ้เช่นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะทุกคนอร่อยมากแล้วส้มก็ขอพี่เขากลับบ้านทุกวันเลยนะคะ ตามด้วยไทยทีน้ำดอกอัญชันแล้วก็กาแฟเย็นนะคะทุกคน วันนี้ส้มก็ทำงานแค่ สาม ชั่วโมงตอนเช้านะคะ ได้ค่าแรง สิบสี่ ดอลลาร์ต่อชั่วโมง แล้วก็ได้เงินทิปมา หกสิบแปด ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่แบ่งให้ครัวแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์รวมกับค่าแรงแล้วก็ทิปด้วยนะคะ ผู้ใดอยากทราบนะคะว่าได้เท่าใดก็ไปคูณเอานะคะ ตอนนี้ค่าเงินของไทยอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบเจ็ด บาทนะคะทุกคน สำหรับชื่อร้านและเมนูอาหารส้มก็จะทิ้งไว้ท้ายวิดีโอนะคะ สำหรับท่านใดอยากจะมาทานนะคะ แล้วก็ถ้าอยากมาเจอส้ม ส้มก็จะอยู่ที่นี่วันอังคารและวันศุกร์ตอนเช้านะคะ ท่านใดอยากมาก็อย่าลืมเอาเงินมาทิปเยอะๆนะคะ ส้มรออยู่เนาะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ทุกคนไปก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ